สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูลูกนกเขาอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ 9 แล้วครับ ดูครับเป็นอย่างไง โอ้วันนี้ขนขึ้นมาเต็มตัวแล้วครับ ลูกนกเขา ขนเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะลองจับดูครับว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไรเป่าก่อน ขนเต็มตัวแล้วครับ ดูครับ นี่เขาเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับ นี่เขาสู้ครับเขาสู้ นี่เขาสัญชาตญาณของการป้องกันตัว นี่ครับตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ด้านนี้ผมเอา นี่ครับเขาตีครับเขาตี เขาเอาปีกเขาตีครับ นี่อีกวันสองวันก็จะบินได้แล้วครับ ดูครับตอนนี้ นี่เขากางปีกแล้วครับเขาเตรียมตีแล้วผมเอามือเข้าไป โอ้ตอนนี้ ดูเขาสู้ครับ ฝั่งนั้นตัวน่าจะเป็นตัวพี่ ฝั่งนี้น่าจะเป็นตัวน้องนั่นครับหันมานี่อ้าวมานี่หน่อยนี่หน่อย ผมขอจับหน่อยนะครับ ครับนี่เขาหันมาทางฝั่งนี้ โอ้โหตัวนี้ยังไม่เป็นไรครับ ตัวนี้นี่โอ้โหขนเขามีเต็มตัวแล้วครับ นี่เขาสู้ครับเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่ปกป้องชีวิตตัวเอง ตัวนี้ยังนิ่งครับตัวนี้นิ่งครับตัวนี้ ตัวนู้นน่าจะเป็นตัวพี่ตัวโตกว่า เกิดก่อนเขาก็จะมีปฏิกิริยามากกว่าโอ้นี่เขาตีปีกครับโตแล้ว เดี๋ยวอีกวันสองวันถ้ามาไม่ทันปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบินไปแล้ว โอ้นี่ฮะนี่เขาตีนี่เขาตีปีกครับเขาตี นี่เขาเอาปีกตี นี่ครับ วันที่ 9 แล้วครับวันนี้วันที่ 10 ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะทันเห็นเขาบินหรือเปล่าเขาจะบินออกจากรังหรือเปล่าครับ ดูกันครับ เราจะดูจนกว่าเขาจะบินออกจากรังสำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ เขายังสู้มือ